สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บรรยากาศดีนะคะเนี่ย วันนี้ ตอนนี้ก็บ่ายกว่าแล้วครับ นี่ นายก็ไม่ได้ไปโรงเรียนหนึ่งอาทิตย์เต็มเลยครับเนี่ย ไม่สบายตรวจแต่ว่าตรวจแล้วก็ไม่ไม่เป็นโควิดนะครับ ตอนนี้ก็มีอาการเสียงแหบแล้วก็เจ็บคอนิดหน่อย ว่าจะไปเดิน แถวแถวบ้านนะ นี่ นี่ต้นไม้ก็เริ่มออกออกแล้วเนี่ย นี่ ฤดูใบไม้ผลิก็จะเริ่มแล้วเนี่ย สิ้นเดือนนี้ก็จะหมดหน้าอ่าฤดูหนาวที่สวีเดนนะ เดือนหน้าก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลิ ต้นไม้ต่างๆก็จะเริ่ม ทยอยออกดอกนะนี่ไม่รู้เรียกเรียกว่าอะไร Snow Clock กัน Snow Clock ดอกไม้หิมะระฆัง นี่ก็ไม่แน่ใจ แดดดีมากวันนี้ นี่ มาดูสวนผักกรูดผักกรูดฝรั่งกันนะ อยู่ที่หลังบ้านนะครับเนี่ย นี่จะเป็นกอผักกรูดฝรั่งนะ ยังไม่เห็นยังไม่แตกหรอก ใกล้ถึงฤดูเก็บผักป่าของสวีเดนแล้วนะ มีผักกรูดแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งข้างๆนู่น แถวๆนู่น อยู่หลังบ้านนะผักกรูด นายก็เก็บทุกปี นี่ท้องฟ้าสีครามสวยงามนะ เครื่องบิน This Ulu, what's it?
Ormbunke.
Umburke, yeah. Min Umburke.
Mm.
ผักกูดฝรั่งนี่ นี่ยอมมันก็ได้เยอะ ยังไม่แตก นี่สวนผักกรูดนะ
Den här smultron, come here too.
วะ
Some green man, smultron, some small strawberry.
นี่
Yeah.
อ่าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ป่า
Some smultron.
วินดาสเมอร์ตรอน
You know this man, this man make fire, you know, and this lady never complain him, you know.
ดาริงนอตกลันเนี่ย
Ah, yeah, no, never mind.